ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูง เปียกทองคำมาให้ชมกัน คือวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระของ FC ที่ส่งพระมาให้ผมตรวจสอบ คือเป็นสมาชิกในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญ ที่ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจมากๆผมเองเนี่ยไม่เคยมีพระในลักษณะแบบนี้ คือองค์นี้เป็นพระเปียกทองคำในตำนานที่เราเคยได้ยินกันมาครับ เราเคยได้ยินเราเคยฟังเรื่องเล่าเราพูดถึงหลักการพิจารณาที่ไม่ได้มีการพิสูจน์ แต่องค์นี้ครับ ต้องบอกว่าชัดเจนในเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ ที่เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าพระแบบนี้คือ พระเก่าพระโบราณจริงๆด้วยอะไรครับด้วยเปอร์เซ็นต์ทองคำที่ต้องบอกว่า ไม่ได้เห็นไม่ได้พบเจอกันง่ายๆเพราะฉะนั้นอยากบอกเหลือเกินครับว่าเราสามารถพิสูจน์เราสามารถแยกแยะ พระเปียกทองคำโบราณกับพระเปียกทองคำยุคใหม่แล้วก็แยกพระชุบทองคำ เพราะว่าพระชุบทองคำเนี่ยครับเป็นยุคใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะเปอร์เซ็นต์ทองคำที่ผสมเนี่ยครับเราเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามเหลือเกินครับว่าแบบนี้เมื่อเราขยายดูขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวไปพิจารณาผลการสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียดกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงเปียกทองคำองค์นี้ครับ คือพอเราดูเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือ ความเหี่ยวย่นของตัวทองคำเนี่ยครับ คือเท่าที่ผมมีข้อมูลเนี่ย พระในลักษณะแบบนี้พระเปียกทองแบบนี้ คือการใช้แผ่นทองคำ ที่เขารีดมาบางๆครับแต่ว่าการรีดของเขาเนี่ย หนากว่า แผ่นทองคำเปลวนะครับ รีดมาหนาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตัดมาขนาดใกล้เคียงกับ องค์พระครับ วางทับองค์พระไว้ แล้วก็ไปให้ความร้อน ซึ่งสมัยก่อนนะครับเขาไม่ได้มีหัวแก๊ส ถ้าวันนี้อยากทำย้อนยุคแบบนั้นนะครับ เอาแผ่นทองมา แล้วก็เอาแก๊สเป่าอีกทีหนึ่งเนี่ยทองเขาก็จะหดเขาก็จะหุ้มไปที่ตัวองค์พระ แต่ว่าแบบนี้ครับ พอเขาเอาไปอบหรือไปให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ พอทองคำเนี่ยเหลวพอทองคำนิ่มอ่อนตัวเนี่ยมันก็จะหด ติดไปกับ เนื้อพระแบบนี้ครับ คืออันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้มา ว่าการเปียกทองแบบนี้ครับการหุ้มทองคำแบบนี้ทำในลักษณะแบบนี้ คือถ้าเราสังเกตจากด้านหลังเนี่ยครับดูภาพด้านหลังจะเห็นว่า เนื้อพระเนี่ย เนื้อทองคำเนี่ยจะอม ไปที่ขอบด้านหลัง นะครับซึ่งแบบนั้นมันทำให้เราเห็นว่านี่คือการที่ทองคำเนี่ย ลายเหมือนอ่อนตัวเหมือนหุ้มเข้าไปที่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ การที่เรามีข้อมูลแบบนี้มันทำให้เราเห็นเลยครับว่า แบบนี้มันตัดเรื่องของการย้อนยุคทำไปได้เลยครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ทองคำที่พบ มันก็มีความชัดเจนว่าเป็นทองคำโบราณ นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลกันอย่างละเอียดแต่ว่าเราดูกายภาพเราดูผิวผ่านกล้องกำลังขยายสูงก่อนครับ เราเห็นเรื่องของสนิมทองคำเราเห็นเรื่องของ คราบ ที่เกาะอยู่ที่ผิวแบบนี้ครับ โอ้สวยงามเรื่องความเหี่ยวย่นเรื่อง ผิวเป็นธรรมชาติเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของออกไซด์เรื่องของสนิมที่เกาะอยู่ที่ผิวเนี่ยโอ้อันนี้มันต้องว่ากันยาวๆเลยครับ เรื่องของสนิมทองคำ เรื่องของออกไซด์ที่เกิดขึ้นเรื่องของคราบกรุอะไรก็แล้วแต่ที่ จับอยู่ที่ผิวทองคำแบบนี้ครับ โอ้สุดยอดมากๆ คือผมเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เคยเห็นชัดเจนแบบนี้ พิสูจน์พระของ FC ท่านนี้เนี่ยครับพอได้ผลแบบนี้ก็รีบโทรไปบอกครับแสดงความดีใจด้วยว่าวันนี้ท่านได้พระทรงคุณค่าที่พิสูจน์ออกมาชัดเจนแบบนี้โอ้ดีใจกับ FC ท่านนี้ด้วยเลย เนี่ยครับดูความเป็นธรรมชาติที่ผิวดูเรื่องของแผ่นทองเขาย่นเขาหดแบบนี้สิครับ คือความสวยงามที่อยากบอกนักสะสมหลายๆท่านนะครับ วันนี้ความชัดเจนมันต้องได้แบบนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ทองคำชัดเจนมากๆขยายดูผิวมันชัดเจนมากๆมันต่างกับพระชุบทองคำ มันต่างกับ พระที่ปิดทองคำเปลวแท้ นะครับมันชัดเจนคือแบบนี้เนี่ยแผ่นทองเนี่ยหนา นะครับสแกนเนี่ยไม่ทะลุเข้าไปเห็นตัวเนื้อขันลงหินเลยครับ คือถ้าไปดูด้านหลังเนี่ยถึงจะเห็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ขันลงหินแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเผอิญว่าด้านหลังเนี่ยผมสแกนก้ำกึ่งระหว่างตัวทองคำกับตัวเนื้อพระก็เลยมีเปอร์เซ็นต์สูงของตัวด้านหลังนะครับ แต่ว่าถ้าดูเปรียบเทียบกับอีกองค์หนึ่งเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเนื้อในจริงๆเนี่ยเป็นเนื้อขันลงหินที่มีเปอร์เซ็นต์ดีบุกผสมเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับโอ้โหอยากบอกกับนักสะสมครับว่า ถ้าจะหาแล้วมีความชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันไม่รู้จะพูดยังไงครับเรื่องมูลค่าเรื่องความล้ำค่าเนี่ย มันจบในตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงครับคือด้านหลังเนี่ยเป็นตาราง เป็นหลังลายผ้า คือการที่เราเห็น หลังลายผ้าเนี่ย คือผมก็ไม่แน่ใจว่ายุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยครับ เขาทำยังไง คือบางครั้งก็มองได้ว่าใช้ผ้าเนี่ยครับใส่ทรายที่เปียกๆเนี่ยครับเอาไปกด เอาไปนาบที่ พระตอนเทอีกทีหนึ่งเพราะผมเข้าใจว่าเขาคงจะอยากนวดให้เนื้อเนี่ยเข้าไปเต็มพิมพ์ คือพระระดับ 600-700 ปีเนี่ยครับเราได้แต่จินตนาการละครับ คือการเป็นพระกุพระเก่าแบบนี้โอ้โหดูความชัดเจนดูไขที่เกิดขึ้น เราจะเห็นสีของเขาเห็นไหมครับ คือสีของเขานี่จะซึมมาที่ด้านข้างแล้วสีนี่มันจะมีหลายโทนมีความเข้มความอ่อน เนี่ยครับดูสีคราบกรุที่ฝังที่ติดอยู่ คือสวยงามชัดเจนแบบนี้ผมมองว่าการจะหาพระต้องได้อย่างนี้ครับ วันนี้ถ้าเล่นหากันแล้วได้แบบนี้มีความชัดเจนแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันสุดยอด เพียงแต่ว่าหลายๆคนนี่ยังไม่รู้หลายๆคนยังศึกษายังสะสมด้วยวิธีโบราณนะครับวิธี 10x แล้วก็พูดกันว่าแก่ทอง พระเนื้อชินอะไรที่ใช้แค่ 10x อะครับมันจะไปยืนยันมันจะไปได้ความชัดเจนแบบนี้เหรอครับ วันนี้มันชัดเจนวันนี้มันพูดได้ เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าเป็นพระอะไร อย่างที่บอกว่าองค์นี้ไม่ได้เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ เพราะว่าเขามีทองแดง เป็นพระเนื้อขันลงหิน นะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ดีบุกสูง แต่เป็นพระเปียกทองที่มีทองคำหุ้มอยู่หนา นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะทองคำเขาจะล้นมาที่ขอบด้านข้างหุ้มอมมาที่ขอบแบบนี้สวยงามดีครับ คือ ยินดีกับ FC ท่านนี้ยินดีกับสมาชิกท่านนี้จริงๆครับ ผมอยากบอกว่าองค์นี้คือพระแท้ 1,000,000% คือไม่มีเหตุผลในการจะทำปลอมได้แบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะอย่างละเอียดกันครับว่าทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ องค์นี้สแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope ด้านหน้าเนี่ยครับพบทองคำ 89.51 มีเงิน 2.291 ทองแดง 2.915 มีดีบุก 4.369 สังกะสี 0.164 มีเจอร์เมเนียม 0.295 มีเหล็ก 0.274 อย่างอื่นที่ยังเห็นนะครับมีเรื่องของพาราเดียม นิกเกิล โรเดียม โครเมียม ตะกั่ว นะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองคำเราเห็นแบบนี้นี่มันก็จบข่าวแล้วครับทองคำโบราณเห็นไหมครับว่ามีทองคำมีเงิน มีอย่างอื่นให้เราเห็นมีดีบุกเปอร์เซ็นต์สูงๆซึ่ง ยุคนี้เนี่ยเราไปหาทองคำเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไม่เจอแล้วครับ ความบริสุทธิ์ของเขาเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นปนเข้ามาอีกตัวหนึ่งที่ผมลืมพูดให้ฟังคือ ด้านหน้าเนี่ยครับทองคำมี ออสเมียม 0.489 นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัวออสเมียมเนี่ยมันมีราคา มันมีมูลค่ามากกว่าทองคำด้วยซ้ำไป การที่เราเห็นทองคำแล้วมี โลหะแบบนี้ปนเนี่ยมันก็ตอบได้เลยครับว่าเป็นทองคำโบราณ ยุคนี้ไม่มีโอกาสปนมาแล้วครับเพราะว่าเขาแยกเรื่องของตัว พาราเดียมเรื่องของแพลตินัมเรื่องของโรเดียมอิริเดียมออสเมียมแบบนี้เขาแยกออกไปแล้วครับมันไม่ปนมาในทองคำสมัยใหม่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเครื่องยืนยันว่าเป็นทองคำโบราณ สำหรับด้านหลังนะครับผมสแกนแต่ว่าผมไปสแกนจุดที่มันติด กันระหว่าง เนื้อ ขันลงหินกับเนื้อทองคำมันก็เลยเห็นทองคำ 66.19% เห็นเงิน 1.988 เห็นทองแดง 23.16 เห็นดีบุก 4.372 เห็นเหล็ก 3.282 เห็นไหมครับ มีเรื่องของ ออสเมียม 0.209 คือด้านหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงครับ เพราะว่ามันคาบเกี่ยวระหว่างตัว ทองคำกับเนื้อขันลงหินแต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งก็ได้ครับว่าด้านหลังเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นขันลงหินเนี่ยมีความชัดเจนยังไง เพราะฉะนั้นอยากบอกแบบนี้ครับว่า พระพุทธชินราชใบเสมาเปียกทองคำองค์นี้เป็นพระเก่าพระทันยุค เป็นพระเปียกทองคำโบราณจริงๆ การพิสูจน์วันนี้มันชัดเจนเหลือเกินครับ ความล้ำค่า ความทรงคุณค่าตรงนี้เนี่ย โอ้โหต้องบอกว่ามันพิสูจน์ได้แล้วครับพิสูจน์ได้ชัดเจน ใครที่มีข้อมูลมาหักล้างเนี่ยครับก็ยินดีรับฟังนะครับไม่ใช่ไม่รับฟังคือจะได้เป็นวิทยาทานจะได้เป็นข้อมูลอ้างอิงให้กับ นักสะสมท่านอื่นๆการเล่นหาวันนี้ครับมันมีความชัดเจนแบบนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยครับไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยตีเก๊บ้างอะไรบ้างย้อนยุคบ้าง นะครับขายกันหลักร้อยบ้างอะไรบ้างว่ากันไปแต่วันนี้พอมันชัดเจนแบบนี้ครับจะมาขายกันหมื่นครึ่งหมื่นเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น อยาก แนะนำอยากบอกกับหลายๆท่านว่าหาความชัดเจนมันไม่ยากแล้วครับ คือไม่ต้องมีพระเยอะหรอกครับแต่ขอมีความชัดเจนแบบนี้มันบอกอะไรได้มากมายเหลือเกินครับ ยินดีกับสมาชิกท่านนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระพุทธชินราชใบเสมาได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ